โดดอย่างเงี้ย
มาคุณออมค่ะพูดถึงงานวันนี้หน่อยค่ะ
อ่า
ค่ะ ก็วันนี้เป็นงานเปิดตัว Morning Coin ของแอปรู้ใจนะคะของ
อ่า
SC Asset ซึ่งออมอ่ะเป็นลูกบ้านอยู่แล้ว แล้วเรามีประสบการณ์ในการใช้งานอยู่แล้วนะคะ ก็วันนี้เราก็แบบ เหมือนได้เจอผู้บริหารด้วย แล้วก็มาแสดงความยินดีด้วยกับกับ Morning Coin นะคะที่ที่ได้ใช้ในแอปรู้ใจ ซึ่งออมคิดว่ามันมันคุ้มค่ามากๆเลยอ่ะแทนที่แบบเราจะได้ใช้เฉยๆอยู่ดี เราได้ reward เป็น Morning Coin กลับมาด้วย
อ่าได้แลกของอีก
เรารู้สึกว่า เอ้ย เอาไปแลกนั่นแลกนี่ได้ หรือว่าจะเป็นแบบค่าบริการส่วนลดต่างๆ เวลาที่เราต้องแบบทำบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้
แอปนี้เออ
ก็รู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่แบบดีมากๆเลยสำหรับลูกบ้านค่ะ
เรียกว่าคุ้มเลย
คุ้มมาก
เออแอปนี้มันใช้งานง่ายไงสะดวกสบายสำหรับลูกบ้านยังไง
ใช่ เอาอย่างงี้ก็คืออย่างอย่างออมอะเป็นผู้หญิงก็จะไม่ค่อยรู้ว่า เฮ้ย วันวันเออปีปีหนึ่งอะจะต้องทำอะไรเกี่ยวกับบ้านด้วย อย่างบ้านมันจะต้องมีแบบ ทำความสะอาดบ่อเกรอะเธอบ่อเกรอะคืออะไรฉันไม่รู้เลย แต่วันหนึ่งมีคนมาเออคุณออมครับจากแอปรู้ใจนะคะต้องทำความสะอาดบ่อเกรอะแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็ดีจังเลยอะถ้าเกิดไม่มีแอปรู้ใจอะคือบ่อเกรอะยังต้องเป็นบ่อเกรอะยังไงแล้วฉันจะอาบน้ำยังไงทั้งปีแบบเป็นแบบสกปรกหรือเปล่าเราก็ไม่รู้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็เหมือนมีผู้ช่วยส่วนตัวไงไม่ว่าจะเป็นการฉีดปลวกนั่นโน่นนี่มันเป็นอะไรที่เราแบบ ไม่รู้แล้วต้องทำเมื่อไหร่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อยู่ๆไฟในบ้านดับตามได้ไหม
อะไรนะคะ
อยู่ๆไฟในบ้านดับตามได้ไหม
ได้ดิได้ทุกอย่างเลย
จริงเหรอ อ่าจริง
แล้วแบบโหวันงานเทศกาลต่างๆ
ได้ขึ้นแรกแรกออมจ๋าโทษนะ
<laughs> หนูขอโทษที่รบกวน
เอาเออเอาเอาหนึ่งขั้นหนึ่งขั้นได้หนึ่งขั้นหนึ่งขั้นเดียวเออเออ
อ่ะขั้นหนึ่งขั้นแรกขั้นแรกเออ perfect
ก็สูง
ร้อยแปดสิบห้า
เหมือนกันเลย
สูงไปอ่ะ
สูงไปเหรอ
เหมือนเดิมแหละ
ดูลง
หรือว่าถอดส้นสูง
เออถอดรองเท้าถอดรองเท้าไงออน
เออเธอลองสอน
ไม่ใส่ส้นสูง
เออเธอถอด
เธอเอาไงดี
เธอถอดรองเท้าไหมล่ะ
หรือเราเริ่มสัมภาษณ์กันใหม่เลยไหมตั้งแต่แรก
ไม่ไม่มันเป็นเรื่องงานอยู่ได้อยู่เมื่อกี้
เออ จะได้ได้อยู่
เธอจะถอดหรือเธอจะยืนเหมือนเดิม
เออเธอเธอจะถอดหรือจะยืนเหมือนเดิม
ถอดรองเท้าเหรอ
ถ้าถอดอะพอดี
ให้ให้เธอเลือกเธอจะยืนเหมือนเดิมหรือเธอจะถอดอ่าโอ
ถอดรองเท้า
อ่าถอด
เค
อ่ะถอดนะเธอดีๆอย่า
เธอถอดเธอถอด
เออ
เพิ่ง
เออ
พอไว้ก่อนพอไว้ก่อน
อ่าพอไว้ก่อนเอาไม่เดี๋ยวเอาใหม่
แป๊บนึงนะคน ได้กับอารมณ์ช้าๆมาก่อน
ยังยังไม่ได้เข้าประเด็น
เอ็นดูความออมสุชา
เอ้ามีสดด้วยเหรอ
เออ
ช้าๆอ่ะว่าไงเลย
มีสดด้วยเหรอ
เออ
เออ
อ่าสวยแล้ว
เลิศ
มันต้องแบบนี้
ค่ะ
ลงจากตึกแล้วค่ะ
อ่ะ action
อ่า action
อ่ะแอปพลิเคชันนี้มันดียังไงนะคุณ
ค่ะเออ
เอาคำถามเริ่มใหม่เลยนะคะ เริ่ม
เออ
นิดนึงนิด
ใหม่เลยนะ
เออแอปนี้ดียังไง
นึงนิดนึงความ
อ่านิดนึง
บ้างคะ
คือแอปพลิเคชันเอ่อรู้ใจ
คุณรู้จัก
แอปพลิเคชันรู้ใจค่ะ คือสำหรับออมอะมันตอบโจทย์มาก
อืม
คือทุกอย่างที่เป็น cycle ของการ maintenance บ้านอะคือเขาจะเตือนเราในนั้นเลย หรือว่าจะมีผู้ช่วยที่แบบสามารถเขาจะโทรมาบอกเราเลยอะค่ะว่า วันวันหนึ่งอะเราต้องทำอะไรบ้างหรือ
อ่า
ครบรอบปีอะต้องทำอะไรบ้างหรือแม้กระทั่งงานสวนอะงานสวนของบ้านเราเราเราแบบไม่ได้อยากจ้างคนสวนที่แบบรายเดือนหรืออะไรเงี้ย
อ่า
ก็เราก็สามารถทำ booking ในนั้นในนั้นในแอปได้เลย ซึ่งออมคิดว่า
เขาจะมาให้
ใช่เขาจะมาแบบที่บ้านเราตามตามนัดเลยอะค่ะ
อ่าเรียกว่าแอปเดียวครบ
แอปเดียวครบ
มีสิทธิพิเศษด้วยคุณ
ทุกอย่าง มีสิทธิพิเศษก็คือแบบ Morning Coin เอาไปแบบ
อ่า
ไปแลกการบริการต่างๆ
อ่าลุ้นรางวัลได้อีก
ลุ้นรางวัลได้อีกอะไรใด ๆ ซึ่งแบบ
เออ
เรารู้สึกว่า เฮ้ย มันมากกว่าการซื้อบ้านแล้ว
อ่าใช้งานสะดวกไหมออม
เออ
<laughs> การใช้งานคือสะดวกมากค่ะ คือยิ่งแบบ ออมว่าเด็ก ๆ รุ่นใหม่อะ ก็สามารถแบบมันตอบโจทย์ไลฟ์สไตล์เขาด้วยอะค่ะหรือว่าผู้ใหญ่ที่บ้านอย่างคุณพ่อออมอะ
อา
เขาก็ เขาก็ใช้เป็น เป็นคนสอนออมด้วยซ้ำ
อา
ได้ลองจิ้มแล้วเนาะเมื่อกี้เนาะ
อาใช่ หือ
ได้ลองจิ้มแอปพลิเคชันแล้วเนาะ
ลองแล้วลองแล้ว
ใช่ ต้องรีบแบบโหลด Morning Coin เลย เพราะวันนี้ได้
เอ
ห้า ห้าสิบ
อ
อ่าเอา
เอ๊ย
เออ
มาดูเนาะ
ห้าพัน ห้าพัน coin
<laughs>
อ่า
ใช่
เออ
อ่ะคุณฝากหน่อยค่ะสำหรับ
อะทำถึง ฝากนิดหนึ่งค่ะใครที่อยาก
ฝากหน่อยค่ะ
อา อยากซื้อบ้านสักหลังหนึ่ง
เอส ซี Asset ครับ อ่า
<laughs> ดูใหญ่เนาะ <laughs> ก็ขอฝากโครงการ
เออ
SC Asset ด้วยนะคะ
หนูเป็นเจ้าของ <chuckles>
<laughs> ไม่ใช่ อ่า ขอฝากโครงการ SC Asset ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากแอปรู้ใจด้วยนะคะ ก็คือใครที่แบบสนใจแบบกำลังมองหาบ้าน แล้วก็ เอ่อ บ้านที่มี community ดีๆนะคะ ออมก็อยากแนะนำให้มาลองดูบ้านของในเครือ SC Asset นะ มีหลายโครงการมากๆนะคะ แล้วทุกโครงการไม่ว่าจะเป็นคอนโดหรือเป็นบ้านเนี่ย ก็จะได้ เอ่อ ได้สิทธิพิเศษอะในการเหมือนเรามีผู้ช่วยอะค่ะ
มากมาย
ก็คือแอปรู้ใจเนี่ยมาช่วยดูแลบ้าน
อืม
หลังจากเราซื้อบ้านไปเราก็มีผู้ช่วยในการดูแลบ้านด้วย ซึ่งออมคิดว่ามันเป็นอะไรที่ ที่ตอบโจทย์มากๆสำหรับลูกบ้านนะคะ หลังจากที่ออมลองใช้งานมาแล้ว สาม ปีนะคะ ก็ใครที่กำลังมองหาอยู่
อา
อยากให้เปิดใจให้กับบ้านของ SC Asset นะคะ
อา ออมถามถึงเรื่องที่เราแต่งหน้าใช่ไหมอุทาหรณ์ที่
อุทาหรณ์หน่อยค่ะอืม
อ
แบบว่าเออ
อุทาหรณ์
๋อ
ยังไงครับ?
ยังมีรอยอยู่เลยเห็นเปล่าคะ
เออ
คือปกติออมเป็นคนที่แพ้อะไรยากมากเลยนะคะ เป็นคนที่แบบไม่ค่อย ไม่ค่อยแพ้อะไรอะ
ค่ะ
ชนะมาตลอดแบบว่า
อืม
เรื่องไม่ว่าจะครีมหรือว่าเครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ออมก็แปลกใจว่าทำไมออมอะอยู่ดีๆแบบผดออมขึ้น ก็เลยเออเกิดอะไรขึ้น แต่ว่าวันนั้นน่ะออมเป็นไข้ใช่ไหม ออมก็คิดว่าออมอะไข้แตก แล้วแบบมันจะเป็นแบบแตกออกมาที่หน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
แล้วก็เลยไปถามทุกคนเขาบอกว่าไข้แตกไม่มีผื่นที่หน้า
เออ
<laughs> ก็เลยทำอะไรอะ อ๋อ วันนั้นก็คือลืมเอากระเป๋าเครื่องสำอางไปแล้วออกไปข้างนอกต้องแบบไปไปเจอคนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วมันมีลิปสติกอยู่อยู่แท่งหนึ่งออมก็เลยเอามาทาปาก ทาแก้ม ทาตาคือแท่งเดียวไง
อ่า
เออคอนเทนต์เนาะสาย content creator แล้วก็อุ๊ยสวยงามเวลาทำคอนเทนต์ แล้วผ่านมาวันหนึ่งมันก็เลยผื่นขึ้นน่ะค่ะ
เออ
เราก็เลยโทรไปถาม เอ่อ เอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะ พี่ที่ที่เป็น อาร์ แอนด์ ดี ให้กับแบรนด์เครื่องสำอางที่ออมทำอยู่อะค่ะ ลิปสติกไม่ใช่แบรนด์ Fin Beauty นะคะทุกคน <laughs> เป็นแบรนด์อื่นนะคะ
เออ
เออ
แบรนด์ฟินยังไม่มีนะคะ ก็คือโทรไปถามเขาก็บอกว่า คือลิปสติกอะมันจะมีแว็กซ์มีอะไรที่มันไม่เข้ากับหน้าเรา ที่แบบแว็กซ์ที่มันแบบเกาะปาก แต่ว่าเวลาทาแก้มทาอะไรอะมันจะไม่ไม่ support กันมันจะอุดตันค่ะ
ตอนนั้น
ก็เลยเป็นจุดจบของสายคอนเทนต์ไปเลย
ก็เลยเอาทำ จุดจบสายคอนเทนต์แล้วก็เลยมาทำคลิปเตือนเลยว่าแบบระวังระวังกันหน่อยนะ
เออ เออ
เพราะว่าถ้าเราจะใช้อะอาจจะต้องใช้แบบแนว lip and cheek อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วเราได้ไปหาหมอผิวหนังไหมออม
ไม่ได้ไปค่ะ ก็คือทาครีมแก้แพ้อะไรอย่างเงี้ยเอาค่ะ
ตอนที่ผื่นขึ้นตกใจไหม?
ก็ตกใจค่ะ แต่แค่งงมากกว่าว่าจะไปทำอะไรมาปกติแบบร้อยวันพันปีไม่เคย ไม่เคยเป็นผื่นเป็นอะไร อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
วิตกถึงขั้นกลัวหน้าจะพังไหมคุณ
เออแบบว่าพัง เสียโฉม
เออ
ถ้า ถ้าเป็นสมัยก่อนนะ คงวิตกเหมือนกันนะคะ แต่ว่าพอดีว่าช่วงเนี้ยแบบไม่
เออ
ไม่ได้ถ่ายละครไง ยังเป็นช่วงพักช่วงเบรกแล้วไม่ต้อง ไม่ต้องใช้หน้า ก็เลยโอเคดีแล้วไป
เออ
อะไรเงี้ยก็เลยไม่ได้วิตก
นอกจากผื่น
แต่เรา
เยอะ
นอกจากผื่นมันขึ้นมันมีอาการ
ไม่กังวลเหรอถึงขั้นต้องไปหาหมอหรือว่าอะไรเผื่อว่ามันจะมีมีเอฟเฟกต์
เออ
คือเราก็คิดว่ามันก็น่าจะหายเองได้แหละ
อะไรมากกว่าเดิม
อืม
ใช่ค่ะ
นอกจากมันผดขึ้นแล้วมันมีอาการคันเกิดขึ้นไหมครับบนหน้า
คันแล้วก็ผดขึ้นค่ะ
อืม
มันเกิดจากการที่แว็กซ์ที่มันอยู่ในตัวลิปสติกอะค่ะ มันไปเคลือบตามรูขุมขนที่หน้าเรา
อืม
อืม
ใช่ มันก็เกิดการอุดตัน อะไรอย่างเงี้ย แล้วเราออกไปข้างนอกมันเจอฝุ่นเจออะไรมันก็ยิ่งสะสมอะค่ะ
อืม
ซึ่งออมก็คิดว่าหลาย ๆ คนน่ะ น่าจะยังไม่รู้นะว่าลิปสติกอะมันทาหน้าไม่ได้นะ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เลยออกมาทำคลิปค่ะ
เข็ดเลยไหมคะ ไม่ ไม่ ไม่ทาเลยไหมครับคุณออม
เข็ดเลยเพราะกว่าจะหายมันนานน่ะค่ะ
เออ
กว่าจะหายก็คือแบบ นี่ออมว่า สอง อาทิตย์แล้วมันยังเหลือร่องรอยอยู่เลยอะค่ะ
อืม
ต้องระวังเนาะ
แต่ถ้าอยากใครอยากลองทำอาจจะต้องเลือกที่มันแบบสามารถ
ใช่ ถ้าใครอยากลองทำจริง ๆ มันก็มีแบบลิปสติกที่เป็น Lip and Cheek อะไรอย่างเงี้ยที่สามารถทาได้ทั้งแก้มทั้งปาก
อืม
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
หลังจากโพสต์คลิปไปมีแบบว่าแฟนๆเข้ามาแบบมีเคสเดียวกับออมเกิดขึ้นไหมคุณ
คือออมแบบเซอร์ไพรส์มาก มีคนทำแบบออมเยอะมาก คือออมคิดว่าแบบว่าเขาอาจจะทาแค่ในคอนเทนต์ แต่ชีวิตจริงเขาก็ทา
อืม
แล้วเขาก็ไม่รู้เหตุผลว่าทำไมเขายังผื่นขึ้นอยู่อย่างนั้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เข้ามาบอกนะคะว่า เออ เป็นเหมือนกันเลย เป็นเพราะลิปสติกแน่ ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อยากจะเตือนอะไรคนที่ยังไม่รู้มาออมขาเออ
ค่ะ ก็ ก็ขอเตือนแล้วกันนะคะ ใครที่แบบว่ายังแบบเอาลิปสติก อะไรอย่างเงี้ย มาแต่งหน้า อะไรอย่างเงี้ย ออมก็คิดว่าให้หยุดเถอะ เพราะว่าจริง ๆ แล้วแบบลิปสติกอะ เขาน่าจะ support แค่ปาก หรือว่าถ้าเกิดว่าอยากจะใช้ทาหน้าจริง ๆ อะ อาจจะต้องใช้ที่เป็น Lip and Cheek นะคะ
นิดนึงอ่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ความรักเป็นไงบ้างจ้าออมช่วงนี้แหมสักหน่อยไม่ไม่ได้คุยกันนานแล้วเออ
เอ๊ วงวดวงมาวงมา
เอาสักหน่อยเดี๋ยวความ
ความรักเป็นไงบ้าง
ไม่ได้คุย
วงความรัก
ตอนนี้เป็นไงบ้างคุณ
กันนาน ตอนนี้ก็ ก็เหมือนเดิมเลยค่ะ ก็ happy เหมือนเดิมใช่
อืม
ค่ะ
นี่เพิ่มเติมเหรอคะ
อ๋อไม่มีเพิ่มเติมบ้างเหรอไม่มี
<laughs> อยากอยากเพิ่ม
เพิ่มเติมคืออะไร
ไม่มีเออใช่
ไวๆไหมอยากอยาก ส่วนตัวอยากมีความเพิ่มเติม
มากี่ปี
เติมมาเออ
ไวๆไหมคุณ
ส่วนตัวก็มีความสุขดีนะ
เออ
เออ
แต่นักข่าวดูบิ้วเหลือเกิน
เออ
<laughs>
นักข่าวอยากอาจจะ
เออ
อยากไปงานแต่งออมสุชา
งานงานแต่งงานเธออะไรเงี้ยเอ๊อ
โอ ยขอบคุณค่ะก็
อืม
ก็ถ้า ถ้ามีโอกาสอย่างนั้น <laughs> จะเป็นอะไรอะเธอ
ไม่ใช่เหตุแต่ขยับว่า
ขยับไปขยับมา
อืม
ก็ถ้า ถ้ามีโอกาสยังไงเดี๋ยวก็
จริงเขาเขามีเริ่มเขา
อ่ะเอ๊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 ะมีอะไรแปลกๆอยู่นะเนี่ย
เขามีเริ่มเกินเกินอะไรอย่างนี้หรือยังฮะ
<laughs> คือเราก็คุย คุยกันอยู่แล้วแหละ เออคุยเล่นคุยอะไรอย่างเงี้ย
เออ
แต่ก็ยังไม่ ไม่ ไม่ถึง timing นั้น รอ รอก่อน
อ่ะจริงเหรอ
เออแต่ว่าเขาเกินบ่อยเหมือนกัน
รอก่อน ฮะ
เขาเกินบ่อย
<laughs> ก็ ก็มีบ้างค่ะ
มีกางนิ้วสยายนิ้วให้เขาเห็นไหมครับว่ามัน
ใช่
นิ้วมันยังว่างอยู่
เออว่างแล้วนะอย่างเงี้ยค่ะ
คะ <laughs> ก็แซวๆบ้างมีก็แบบมีแซวๆเออ
<laughs> เออ นี่ไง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 ยกดูยกนิ้วตอนนี้
แต่เล็บสวยทุกวันใช่ไหม
ก็สวยทุกวัน
เออ
ก็ไม่อยากไปแบบพูดอะไรบ่อยๆนึกออกไหมเราก็แบบว่าอยู่กันไปแบบนี้ก็ก็
อ่าอ่า
happy ถ้าถึงถึง timing จริงๆอะไรอย่างเงี้ยก็คือตอนนั้นแหละ
Timing มันคือ
เออใช่
อีกนานไหมสำหรับเราเอง
ไม่รู้
หรือจริงๆถ้าเกิดว่าถ้าเกิด
เออเราเคยคิดไหมไม่ออมว่าเออช่วงเวลาวัยเท่านี้โอเคละอะไรอย่างเงี้ย
คือมันคิดแล้วมันก็ขยับไปเรื่อยๆเลย
แสดงว่าตอนนี้คือรอเขามาคุกเข่า
<laughs> ฮะก็แล้วแต่พี่แอมเลยเพราะว่า
อันนี้คือฝากบอก
เอา
อ่าบอกบอก
ไม่ใช่อะไรหรอกช่วงนี้เห็นงานเยอะอ่ะ
หลายอย่างอ่า
เออเออ
อืม
เยอะ
เห็นพี่แอมงานเยอะทำงานเยอะก็แบบให้เขาทำงานไปก่อน
อย่างเยอะ อ่าให้เขาโฟกัสเรื่อง
แล้ว
<laughs> โฟกัสไปก่อน
งานไปก่อน
แล้วถ้าเขาพร้อมล่ะคะเราพร้อมไปด้วยปะ
หืม
ถ้าเกิดเขาขอจริงๆเราพร้อมไหมคะ
ถ้าเขาพร้อมอ่ะเออเราเราจะพร้อมไปด้วยไหมครับว่า
พร้อมตั้งนานแล้ว
เอ
เอ้ย
หาพร้อมแล้วนะ
อันนี้บอกอีกแล้วบอกอีกแล้ว
อบอกว่า
บอกบอกพี่ๆนะคะ
อ่า
อ๋อนี่อ๋อเดี๋ยวก็บอกเขาว่าเรา
ใช
พร้อมนานแล้ว
พร้อม
่
เนาะ
บอกพี่ๆนะคะบอกบอกกันเอง
เอ
อ่ะจริงๆอ่ะ
อะไรเงี้ย
อ
อยากบอกเขาไหมคะถ้าเขาก็ดูอยู่ว่าพร้อมแล้ว
ทำไมต้องชมขนาดนี้ด้วยนี่มันงาน SC Asset นะ
เอ
อ่า
เออฉันฉัน
อ
อ่า
อยากเห็นเธอแต่งงานแล้วไง
อุ้ยเป็นบ้านที่เขาช่วยเลือกด้วยนะ
นี่ไง
จริงเหรอ
เอาละ
เขาบอกว่าคุ้มค่า
เอาจริงเหรอ เหรอ
พี่แอม
เออ
พี่แอมเป็นแอมชีวิตเรื่อง
บอกว่าคุ้มค่า พี่แอม confirm
อ่ะเปลี่ยนเรื่องเปลี่ยนเรื่อง
เออ
พี่แอม confirm เราวันนั้นก็เลยอู้ซื้อเลยเพราะว่าพี่แอมแบบช่วยคิดมาแล้ว
เปลี่ยนเรื่อง เอ
เออ
เออ
อ
แล้วแล้วมีซ้อมเลี้ยงหลานไปอยู่กับเด็กไปอะไรอย่างนี้ลูกๆเพื่อนเยอะแยะแล้วเนาะตอนเนี้ย
เออหลายคนแซวว่าเราซ้อมเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ซ้อมเลี้ยงหลานซ้อมเลี้ยงหมาเออก็แบบว่า
อืม
<laughs> ไม่รู้จะพูดอะไร
แสดงว่าแสดงว่า
งานพอลงงานจริงแล้วเป็นไงสนุกไหมกับการเลี้ยง
หลายคนบอก
หืม
เด็กเลี้ยงหมาหรือว่าอะไรหรือว่ามันไม่ใช่ทางเราเลยอะไรอย่างเงี้ย
เอาจริงๆก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่ทาง
อืม
<laughs> ยังรู้สึกว่าอุ๊ยยังยังอยากทำงานน่ะคือเราเป็นมนุษย์ที่ชินกับการ
อ่าทำงานอยู่แล้ว
ทำงานมากๆแล้วเราก็ไม่คุ้นที่จะที่จะเหมือน full time ในการดูแลเด็กหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ถามว่าโอกาเวลาเราเลี้ยงหลานเลี้ยงเด็กอะไรอย่างเงี้ยที่เราคุ้นเคยที่อยู่รอบๆตัวเราเราไม่ได้อยู่กับเขาตลอดเวลาใช่ไหมแล้วก็เล่นกับเขามันก็เปรียบเทียบกันไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อ่า จริงที่
เฮ้ยถาม feeling เพื่อนๆมั้งล่ะแอร์เอยอะไรเอยเขาก็แบบเปลี่ยน look จากแบบ working มาเป็นแม่อะไรอย่างเงี้ย
เขาบอกเหนื่อยมากพี่แอร์บอกเหนื่อยมากบอกว่าออมพี่ทำงานมาทั้งชีวิตอะไม่เท่ากับพี่มีลูกคนเดียวเลยอะ
ทำให้เรากลัวไหม
<laughs> กลัวเลย
เออ เออ
กลัวเลยบอกว่าพี่แอร์พูดให้ออมกลัวปะเนี่ย
เออ
คืออะไรอะบอกว่ากลัวการแบบมีลูกแล้วค่ะ
ชอบเด็กผู้หญิงหรือชอบเด็กผู้ชายคะ
เออ
คิดได้ไงเนี่ยไหลไปเรื่อยเลยเนี่ยคำถามไหลไปเรื่อยเลยเนี่ย
หรือว่าชอบทั้งคู่
เราเก่งมากเลย
เออหรือว่าชอบทั้งคู่
จินตนาการ
จริงๆที่บ้านมีเร่งมีถามไหมคะเรื่องแต่งงาน
อืม
คือถามตั้งแต่แรกๆแล้วแหละเอาจริงๆหลังๆก็ไม่มีใครถามแล้ว
นะอ่า
เลิกละ
หลังๆก็เอาแล้วแต่พวกเธอสองคนละกัน
คนอ่า
เอ อ
เออแรกๆเขาก็ถามก็จนเบื่อแล้ว
อ่า
อันนี้ก็รอแค่เขาแล้วเนาะ
ใช่ ฮะ
รอแค่มาคุกเข่าเนาะ
รอค่ะรอรอรอพี่แอม
เออ
อ่า
เออแล้วแล้วแต่เขาอะเอามาแล้วแต่เขายังไงก็ได้
อ่า
รอได้
อืม
แล้ววันนี้ก็มาแล้วค่ะ
เสมอรอได้เสมอ
อุ๊ย
มาแล้ว
ยังไงคะ เรานี่
โอเคค่ะ
เออ เออ
เนาะ
โอเคเอาสุชา
ขอบคุณขอบคุณค่
โอเคค
ค่ะ
ะ
ขึ้นอีกชั้นหนึ่งเท่าขึ้นอีกชั้นหนึ่งแล้วก็
่ะ ขึ้นอีกชั้นหนึ่งไหม
insert เลย
เพื่อไปถ่ายรูปใช่ใช่ใช่จะถ่ายรูป
ฮะ
นี่ไงนี่ไง
เข้ากับดูเลี้ยงเด็กดูเข้ากับ
ขึ้นอีกชั้นหนึ่งแล้วก็อย่างนี้เลย
ฉันไม่รูป
ไม่ไม่เข้าไม่เข้าเลย
โบกเลย
เอาคนนี้นะลูก
เป็นแค่ภาพใช่ไหม
มนุษย์มัมยังไม่มา
ขึ้นอีกชั้นแล้วก็ insert โบกเลย
เธออย่าแกล้งฉันสิ
ไม่มันจะสวยมากเธอมันจะเห็น เอส ซี เอส สิบ ชัดมากเออ
เออ นั่นแหละเออ
ฉันสูงกว่าพี่นุ่นเมื่อกี้นะ
อ่ะตัวพี่น้องพี่หลุย
อ่ะเอาคนนี้นะลูก
สูงกว่าพี่หลุยแล้วนะ
เอาคนนี้นะหนึ่งสองอ่ะยุบนะ
เอาออมพี่หนุ่มต่อ แป๊บหนึ่งค่ะลูก
มีวอล์ก
พี่หนุ่มเรียกให้หน่อย
อ่ะออมเดี๋ยวอีกทีนะคะออม
เอาซ้ายสุดด้วยครับ
อ่ะโอเคค่ะ
พี่หนุ่มเรียกให้หน่อย
อ่ะออมกล้องนี้ด้วยค่ะลูก
มันไม่เหินฟ้าหรอ
ต้องมีค่ะ
ไม่หรอกเวลาถ่ายภาพนิ่งไม่เป็นไร
อีกทีนะออม
ทำไมทุกคนชอบแกล้งออม
ออมทางนี้อีกที
ภาพนิ่งมันดูไม่ออก
โอเคจ้า
อ่ะพี่หนุ่มบอก
สุชากล้องนี้ค่ะเธอ กล้องนี้หนึ่งสองสามโอเคค่ะ
มันเป็นแค่ภาพใช่ไหมอ่ะ
อะไรอ่ะ
มันเป็นแค่ภาพใช่ไหมแล้วดูดูในรูปก็ดูน่ารักดีแบบเลี้ยง
อ่ะ
ใช่
เด็ก
ออมจ๋าทางนี้ต่อนะ
เดี๋ยวนะคะแคท
ขออนุญาตค่ะ
ออกร้อยเก้าสิบห้า
ออมสายตา ต่อนะคะ
ฮะ มาแล้ว มันยังไม่เอาไม่ได้ทำเลย
เดี๋ยวออมขวาอีกที
ก็มีแค่นี้
ออมคะสายตาจ้าโอเคค่ะหนึ่งสองสามโอเคเดี๋ยวขอไทยรัฐขอสั้นๆตรงนี้
ได้เลย
ไม่รู้
หมดแล้วค่ะหมดแล้วค่ะ
ไม่รู้ว่า
เอาวะ นี่อย่าลืมไปลุ้นลาบูบูนะ
พี่ไปลุ้นมาแล้วแต่ไม่รู้จะได้หรือไม่ได้
ข้างในอ่ะ